สวัสดีครับ นี่คือโครงการประกวดคลิปแนวกินแนวเที่ยวของแนวของคนขอนแก่นนะครับกติกามีอยู่ว่าแค่คุณเจอที่เที่ยวที่โดนใจ หรือว่าที่กินที่อร่อยสุดๆนะฮะคุณก็ส่งเข้ามาเลยนะฮะเพียงคุณอัปโหลดลงใน YouTube แล้วคุณก็เอามาแปะในแฟนเพจของเรา คลิปไหนมีจำนวนไลค์มากสุดนะครับรับของรางวัลของเราไปเลยนะฮะส่งกันเข้ามาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่กินแบบนี้ หรือจะเป็นที่เที่ยวแบบนี้ เพียงแค่คุณเจอที่กินที่เที่ยวที่โดนใจ คุณแค่หยิบกล้องขึ้นมา แล้วก็ถ่ายคลิป อัพโหลดลง YouTube แชร์ให้เพื่อนใน Facebook แล้วตามเพื่อนเข้ามากดไลค์นะครับ กฎและกติกามีว่าเพียงแค่คุณมีโลโก้พิมานกรุ๊ปแบบนี้ หรือคุณจะพิมพ์เอาแบบนี้ หรือคุณจะเขียนเอาแบบนี้ หรือคุณจะพูดว่าพิมานกรุ๊ปแค่มีพิมานกรุ๊ปอยู่ในคลิปก็ถือว่าคุณทำถูกกติกา <laughs> ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ